ไฟ
หมุนรอบเก้าอี้ด้วย
ปิดพัดลมหน่อย
สอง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 
นี่นี่ช้อนช้อนช้อนเป่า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 
นู่นนู่นนู่น พี่จินเปิดเพลงสิ
Happy birthday to you ฟู
เอา
ฟู
Happy birthday to you
Happy birthday อ่ะเป่าเป่าเป่าฟู ฟู
Happy birthday
ฟู เป่า
พี่พี่เป่าเป่า
เป่า ฟู
เป่าสิเป่าสิดูสิน้องจะเป่าได้เหมือนพี่ชินไหมอ่ะเป่าครับเป่าเป่า
เป่าเร็วฟู
อ่ะเป่าแล้วเป่าแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เป่าอีกแล้ว
ฟู เป่า
อีกทีอีกทีเป่าเป่า
เป่า ฟู
เป่าสิเป่าสิดูสิน้องจะเป่าได้เหมือนพี่ชินไหมอ่ะเป่าครับเป่าเป่าเป่า เป่า
เป่าเร็ว
อ่ะเป่าเร็วเป่าเร็ว เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เป่าอีกเร็ว
อันสุดท้ายเดี๋ยวพี่เป่าเอง
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 เอ้ยให้น้องช่วยช่วยกันช่วยกัน
ชินช่วยเป่า
อ่ะนะเดี๋ยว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 เอา เอาใกล้ อ่ะช้อนอ่ะช้อน เป่าเป่า
อ่ะเดินเค้ก
อ่ะอ่ะเป่าด้วยกันเป่าด้วยกันอ่ะหนึ่ง
อ่ะเป่าเป่าเป่าเอาพี่ชินเป่าแทนน้อง
อ่ะชินก็เป่าไม่ดับเหรอ
เลยพูดเลย เย้ สุขสันต์วันเกิดครับปันหม่ำเลยหม่ำเค้กเป็ดอันนี้เค้กอะไร
เออ
อร่อยไหม
อะไรไหมอ่ะอันนี้มากิน
เอาว่าพี่ชอบเป็ดอยู่
เอาช้อนไหมช้อน ช้อนตักเป็ดไป ป้าหนกด้วยนะของป้าหนกด้วยอย่างนี้ด้วย ช้อนไม่รอเลย นี่จินอ่านว่าอะไรคะ Happy Birthday
ขอเป็ดแล้วแหละ
แล้วพี่จินจะกินตรงตรงคำไหน
อยากกินผัก
เฮ้ยชอบ นี่